ไอ้สัวบ่ได้สัว
อันนี้นะครับห้อง วี ไอ พี ใหญ่ๆนะครับ ห้อง วี ไอ พี ใหญ่ๆ เหมาะสำหรับงานเลี้ยงงานสัมมนากันนะครับ
คำนอลงได้
นะจัดโต๊ะสัมมนาได้
สามคำ
หรือจะฟังเพลงคาราโอเกะได้มีจอให้สองจอนะครับ มีจอให้สองจอแต่ห้องนี้มันต่อได้นะถ้าเกิดต้องการห้องเล็กเราก็ดึง ดึงดึงอันนี้ลงมานะครับ
สามค
อ่าการต่อเราจะใช้ที่ต่อนะครับ
ำ
แต่จอใหญ่จะเหมาะกว่านะครับกินข้าวกินข้าวได้นะครับ งานเลี้ยงต่างๆสามารถมาได้เลย แล้วก็จะมีที่ด้านนอกให้อีกนะกำลังทำให้เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอดอนสวยๆ นะครับสวยๆถ้าเกิดว่าท่านมีงานเลี้ยงไม่ทานคงทานข้าวกัน ก็สามารถมาใช้มุมนี้ได้นะครับเนี่ยกำลังใกล้ใช้เสร็จแล้ว มุมนี้ก็จะเป็นมุมวางของวางอะไรนะครับวางกับคงกับข้าวเดินออกมากินกันนะครับเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเสร็จแล้วจะดิ จะบอกนะตอนนี้ช่างกำลังทำคนนี้ช่างดอนนะครับช่างดอน ช่างดอนสวัสดีครับ อ่าอันนี้ช่าง ช่างบูช่างบู ช่างบู อ่านี่ช่างดำช่างดำหันหน้ายิ้มหน่อยโอเค